อีกพวกหนึ่งอาจไม่คิดสร้างวัตถุมากมาย ชอบเลี้ยงชีพ สร้างตัวเองโดยการบำรุงจิตใจให้สบายมากกว่า พวกนี้จะสร้าง และมีความผูกพันระหว่างมารดาบิดากับบุตรธิดาอยู่ตลอด มารดาบิดาซึ่งมักจะเห็นบุตรธิดาของตนเป็นเด็กอยู่เสมอ ก็มีความห่วงใยกันเรื่อยไป บุตรธิดาก็ไม่ทอดทิ้งท่านให้ว้าเหวบ้างก็มีลูกซึ่งเป็นหลานของท่านให้ท่านเลี้ยง ท่านจึงไม่ต้องไปหาสุนัขมาเลี้ยงเป็นเพื่อน มีลูกหลานมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว บางครั้ง ออกจะมีมากเกินไปเสียอีก พวกนี้มักจะมีแนวความคิดแตกต่างจากพวกแรกค่อนข้างชัดเจน เช่น จะชอบชีวิตเรียบง่าย แบบอยู่กระท่อมหลังเล็กๆ กลางไร่กลางทุ่ง เป่าขลุ่ยร้องเพลงกันอย่างสบายใจ เพราะเห็นว่า จะหาเงินมากมายกันไปเพื่ออะไร เพราะการอยู่กระท่อมหรือบ้านหลังเล็กๆด้วยความเป็นอยู่อย่างพอเพียงก็มีความพอใจ มีความสุขแล้ว ไม่ต้องทะเยอทะยานหาบ้านหลังใหญ่ หารถยนต์คันโต ข้าวของเครื่องใช้หรูหราใหญ่โตให้ลำบาก ซึ่งหลายครั้งการขวนขวายอย่างนั้นก็ทำให้เกิดทุกข์อย่างมหันต์ก็มี การเลือกเดินเส้นทางชีวิตที่ดีทางพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ให้ก่อร่างสร้างตนให้มีความเจริญและความสุขทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจ ทั้งในส่วนตัวและสังคม เราเลือกที่จะคิดเลือกกำหนดแนวทางปฏิบัติสร้างพฤติกรรมของตัวเอง โดยตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อคนรอบข้างหรือเพื่อสังคม โดยจะยึดวัตถุนิยมหรือจะยึดจิตใจนิยม โดยการมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อความสุขสงบของตนเองและสังคม แล้วแต่จะพิจารณา อย่างไรก็ดีความพอดีความพอเพียงและการเป็นอยู่อย่างสมดุลระหว่างวัตถุนิยมกับจิตใจนิยม น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่จะทำให้แต่ละคนและครอบครัวก้าวไปข้างหน้าอย่างดี